มาดูเรื่องใกล้ตัวเรื่องของราคาไข่บ้างดีกว่าคุณจอย
ค่ะ
ขึ้นอีกแล้วนะ
อีกแล้วนะคะ
อีก 20 สตางค์นะ
อา
ตอนนี้เป็นฟองละ 4 บาท หรือแผงละ
อืม
6 บาทนะที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพ่อค้าบ่นอุบเลยบอกตอนนี้ยอดขายไข่ไก่มันลดลง
อืม
เนื่องจากว่าพอราคาขึ้น แล้วถ้าซื้อยกแผงแบบนี้ราคาขึ้นเนี่ยทำให้ ประชาชนที่เขามาจับจ่ายใช้สอยอ่ะเขาไม่กล้าซื้อยกแผงคุณจอย
อืมค่ะ
ยอดขายไข่ก็เลยลดลงนะครับท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่ามีประกาศสหกรณ์และเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่ขอปรับขึ้นราคาไข่ไก่นะครับแผงละ 6 บาทหรือ 20 สตางค์ต่อฟองทำให้ตอนนี้ราคาไข่ไก่ตกฟองละ 4 บาท จากเดิมครั้งก่อนเราประกาศไปเนี่ย3.80 บาทถูกไหมตอนนี้ขึ้นอีก
อืม
20 สตางค์ก็เป็นฟองละ 4 บาทนะครับมีผลวันนี้ 29 พฤษภาคม 67 ซึ่งนับเป็นการปรับขึ้นราคาไข่ไก่ต่อเนื่องแน่นอนครับว่าส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการทั้งผู้ค้าส่งและค้าปลีกนะครับลูกค้าที่เคยซื้อไข่ไก่เบอร์ใหญ่ๆอ่ะเบอร์ 0 เบอร์ 1 เบอร์ 2 ก็หันมาซื้อเบอร์เล็กลงนะมาซื้อเบอร์ 4 เบอร์ 5 เพื่อประหยัดต้นทุนกัน ขณะที่คุณเอกพลจำปาล่านะครับเจ้าของร้านขายส่งเอกไข่สดในอำเภอเชียงยืนมหาสารคามบอกกับนักข่าวแบบนี้ครับว่าคือร้านเขาเนี่ยเป็นร้านขายส่งก็ยังถือว่าผลกระทบอาจจะมีอยู่บ้างนะแต่ถ้ากระทบหนักเลยเนี่ยก็คือปลายทางซึ่งหลังจากทราบข่าวว่าไข่ไก่ปรับราคาขึ้นมาอีกทำให้ยอดขายลดลงนะครับกำไรน้อยลูกค้าก็ลดลงซึ่งลูกค้าซื้อน้อยลง 40-50% ครึ่งนึงอะนะครับแล้วลูกค้าที่เคยซื้อไข่ไก่เบอร์ใหญ่ๆเบอร์ 0 เบอร์ 1 เบอร์ 2 ก็หันมาซื้อเบอร์เล็กลงเบอร์ 4 เบอร์ 5 เพื่อประหยัดต้นทุนนะครับส่วนลูกค้าที่เป็นครอบครัวซื้อกินในครัวเรือนเนี่ยก็ไม่ค่อยซื้อไข่ไก่ยกแผงกลับไปทำอาหารแต่ว่าจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคือซื้อทีละ10
ค่ะ
ฟองหรือครึ่งแผงทำให้ตอนนี้ยอดขายไข่ไก่ตกลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ